สวัสดีค่ะ วันนี้คิดลึกคิดไกลของเรานะคะ พาคุณผู้ชมมาสักการะพระประถมเจดีย์ค่ะ เจดีย์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจังหวัดนครปฐมเป็นต้นกำเนิดของเฉาก๊วยเต็งหนึ่งเฉาก๊วยชื่อดัง ที่เขามียอดขายถึงวันละ 6 ตัน หรือว่าประมาณปีละ 2,000 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะอยู่กับคุณธินพันธ์นะคะ ผู้ให้กำเนิดเฉาก๊วยเต็งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เฉาก๊วยเต็งหนึ่งมีขายที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ขายผ่านผู้แทนจำหน่ายอย่างเดียวครับ
เฉาก๊วยเราใช้วัตถุดิบคือ
หญ้าเฉาก๊วยประมาณ 20 กิโลได้ประมาณ 200 โลเป็นเนื้อเฉาก๊วยนะครับ
ซึ่งวันนี้คุณหมูขายเฉาก๊วยเดือนละ
เฉลี่ยวันละประมาณ 6 ตัน 500 กิโลครับ
แล้วไปเอามาจากไหนคะ
ตอนนี้นำเข้าจากต่างประเทศมีจีน อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม
เรามีวิธีการในการควบคุมคุณภาพยังไงบ้างคะ
มันต้องเอาหญ้าแล้วก็ลองมา test ต้ม แล้วก็กวนอย่างเดียวครับ เราไม่มีอะไรที่จะตรวจเขาได้เลยครับ เพราะมันเป็นหญ้าที่แห้ง
ค่ะ
ต้องมาทดลองต้ม ปัญหาก็คือเราควบคุมคุณภาพตรงนี้ลำบากมาก
ซึ่งตอนนี้ใช้วิธีการ test อย่างเดียว
test อย่างเดียวครับ ต้อง test อย่างเดียว
เอาละค่ะเผชิญกับความท้าทายเยอะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปขอคำปรึกษาจากมิสเตอร์ลีนกันค่ะ
ผมมีไอเดียสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นดังนี้ครับ 1. วางมาตรฐานการสอบวัตถุดิบ และต้องเข้มงวดในการตรวจรับ โดยเฉพาะหญ้าเฉาก๊วยทุกครั้ง รวมถึงการเตรียมพื้นที่จัดเก็บเป็นสัดส่วนชัดเจน สะอาดเรียบร้อย ไม่ให้มีผลกระทบด้านคุณภาพระหว่างการผลิต และเพิ่มมาตรการการเบิกใช้วัตถุดิบในแต่ละครั้งตามลำดับก่อนหลัง 2. เพิ่มความถี่ในการตรวจ กำหนดขั้นตอนการประสานงานกับผู้ส่งมอบวัตถุดิบ กำหนดปริมาณที่ต้องการของแหล่งผู้ผลิตแต่ละแหล่ง ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราวางแผนรอบการสั่งซื้อและลดการสูญเสียวัตถุดิบปนเปื้อนได้ในอนาคต และ 3. กำหนดเกณฑ์ราคาที่ยอมรับได้ ช่วยให้กำหนดต้นทุนวัตถุดิบไม่บานปลายเกินจำเป็นนั่นเองครับ
ตามที่มิสเตอร์ลีแนะนำถึงการจัดเก็บอยากจะขอเพิ่มเติมจัดเก็บเนี่ยคือปลายทาง แต่ว่าจริงๆแล้วมีระหว่างทางกับต้นน้ำอีก ต้นน้ำพูดถึงเรื่องของ sourcing sourcing ของวัตถุดิบเนี่ยสำคัญมาก การ sourcing เนี่ยอาจจะมีการตรวจก่อนที่จะนำวัตถุดิบนั้นนะขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินมา ในเมืองไทยเนี่ยมี partner ทางโลจิสติกเก่งๆ มากมายนะครับเราสามารถไป work กับเขาว่าในระหว่างทางเนี่ยเราต้องการที่จะควบคุมคุณภาพยังไง จนมาถึงปลายทางแล้วก็จัดเก็บยังไงได้ ถ้าลง detail นิดนึงสามารถเข้าไป work กับ partner ในแต่ละ phase ได้หมดเลย มีเวลาก็เข้าไปจี้แล้วเข้าไปแก้ในแต่ละจุดเนี่ยก็จะได้คุณภาพของวัตถุดิบที่คงที่สามารถเก็บได้นานขึ้นด้วยครับ
ค่ะหวังว่าหลักการจากมิสเตอร์ลีและคำแนะนำดีๆจากหอการค้าไทย จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณหมูในการนำไปพัฒนาเฉาก๊วยเต็งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นอะไรนะคะ คิดให้ลึกคิดให้ไกลไปกับหอการค้าไทยและ TMB ค่ะ